ให้นอนฝันดีแฟนจ๋าขอลาไปก่อนแต่ขออวยพรให้นอนฝันดี คิดถึงก็รีบโทรหาแฟนฉันแฟนจ๋าก่อนลาคืนนี้ ลาลาลา อยากนึกถูกคุณทั่วไทยอย่าหมดไปอย่าหมดไปรักนี้ ช่วยส่งเสริมและช่วยสร้างสรรค์ช่วยส่งเสริมและช่วยสร้างสรรค์คิดถึงกันบ้านบารมี แฟนจ๋าขอลาไปก่อนแต่ขออวยพรให้นอนฝันดี แฟนจ๋าขอลาไปก่อนแต่ขออวยพรให้นอนฝันดี ขอบพระคุณคุณทางครอบครัวอู่เงินครับที่ติดต่อให้ทีมงานรุ่งฟ้ากฤษฏาบารมีมาเพื่อจัดทำการแสดงในวันนี้พบกับนุ่นเนตรชนกโอกาสหน้าพบกันนะจ๊ะ ลาลา ลาลา ลา กฤษดาขอ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านที่ติดตามแสดงจากบ้านบารมีขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านที่รับชมกันมาตลอดและท่านผู้ชมทุกท่านที่ชมอยู่ทางไลฟ์สดในค่ำคืนนี้ขอบคุณทางคณะเจ้าภาพและกราบถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสขอบารมีแผ่ให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีโอกาสหน้าฟ้าใหม่พบกันกับบ้านบารมีคืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
ลาสวัสดีครับ
ลาไปไว้เจอกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณ
จบแล้วท่านผู้ชม
คืนนี้นะครับเดี๋ยว
บรรยากาศตอนท้าย
นะครับวันนี้ไม่ไม่เอ่อศิลปินทุกท่านอาจจะไม่ได้ถ่ายรูปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องเตรียมตัวไปพิษณุโลกต่อนะครับผม
ต้องเก็บเปลี่ยนชุดนะครับไปพิษณุโลกนะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครจะมีรางวัลน้ำใจหรือของขวัญจะให้นะครับมอบให้เลยนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
ถ่ายนั้นไม่ทันเมื่อกี้ ถ่ายทันตอนเขายืนตรงกลางเมื่อกี้ที่เขาแอคให้มันถ่ายไม่ทัน
เมื่อกี้เก็บของถ่ายไม่ทัน อนุวัฒน์ เรียกงั้นผิดไม่ใช่ต้ององค์ไอ้นี่มัสวิน
อันนี้ก็ไม่ดีเหมือนเดิมเหมือนกันพอไลฟ์ได้แบบไม่ดี
เดี๋ยวผมเอาขอศิลปินมาถ่ายรูปตรงนี้ไปหนึ่ง
ไม่หมดเลยครับ
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนชุดมอสมอส
รักคืนใจไอ้นี่มันเรื่องหนังรักใช่ไหม ถ้าดำรงจริงอ่ะ
อันนี้นะครับก็บรรยากาศเขาเก็บ บูธกันนะเก็บเก็บเวทีก็ รื้อเรียบร้อยแล้วเพราะต้องเดินทางไปที่ พิษณุโลกเนี่ยเพราะนั้นก็ไม่ได้ถ่ายรูปนะแล้วก็ต้องรีบเปลี่ยนชุด ต้องรีบเดินทาง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับลิเกรุ่งฟ้ากฤษฏาบารมีที่ วัดเกตุสโมสรฉะเชิงเทรานะครับ